สวัสดีครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการจะลดค่าไฟ อยากติดโซลาร์เซลล์ ก็บอกว่าเงินไม่มี ไม่พอ ก็ติดโซลาร์เซลล์ที่เป็นแสน สองแสนสามแสนก็มี นะครับ ผมก็ จะมาแนะนำ เราก็เริ่มต้นจากที่มัน น้อยๆไปก่อนเนาะ <coughs> อย่างของผมนี่นะ ตีให้ สมมุติให้สักหมื่นหนึ่งนะ หมื่นนิดๆก็แล้วกัน นะครับ เราก็เริ่มต้นจาก เราไปซื้อ grid tie นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าระบบ on grid นะครับ grid tie มาสักตัวหนึ่งนะครับ อย่างนี้ สามพัน กว่าบาท <coughs> นะครับ สักตัวก่อน ง่ายๆเลย นะครับ แล้วก็แผง อาจจะเริ่มต้นที่แผงเดียวสองแผง ก็ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ย อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง มองก็ไม่ค่อยเห็น แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ นี่แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ สองแผง เอามาต่อ นะครับนี่ วางบนหลังคาง่ายๆเนี่ย สองแผงใช้สายวาย นะครับ เอามาเอามาพ่วงกันเอามาขนานกันนะครับเอามาต่อคู่กันน่ะนะ แล้วก็ลากไป ลากมันเข้าอินเวอร์เตอร์เลย นะครับ ลากมามาเข้าอินเวอร์เตอร์เลย บวกลบมาเข้าอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ คราวนี้เราไปดู ไอ้ สายเอานี้ สาย เอ ซี มันเนาะนี่เนาะที่ออกจากตรงนี้นะก็มาเข้าปลั๊กเลยปลั๊กตัวไหนก็ได้ในบ้านเรานะครับ ตรงไหนก็ได้ในบ้านเราเสียบเข้าไปเลย แค่นี้ใช้ได้แล้วแผงสองแผงเมื่อกี้ก็ตก สามพัน กว่าบาท อันนี้ก็ สามพัน กว่าบาท ตีไปก็หมื่นนิดๆนะครับสองแผงนะครับนั่น เราก็มาดูว่าค่าไฟเราลดลงหรือเปล่าแล้วลดลงเท่าไหร่ นะครับ ติดไปเลยครับ แค่นี้พอจบ เราก็ไปดูมิเตอร์ว่าเรามันหมุนกลับหรือเปล่า นะครับ ถ้ามันไม่หมุนกลับ ใช้ได้ครับ มันหมุนช้าลง แค่นั้นแหละครับพอแล้ว จบเลย เราก็มาดูรอบบิลราคาเนี่ยค่าไฟเราลดได้แค่ไหนนะครับ เสร็จแล้วเราจะเพิ่มอีก <coughs> พอมีเงินเราก็เพิ่มแผงเข้าไปอีกนะครับ ก็อย่าให้มันเกินนะครับ เกินขนาดมันเนี่ย พวกนี้จะให้เหมาะมันใช้งานแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วนะครับไม่ไม่ต้องให้มันใช้เยอะหรอก อันนี้ผมก็ซื้อเป็นของส่วนมากจะเป็นของมือสองมา เอามาซ่อมเอาเพราะผมซ่อมเป็นไง ผมก็เลยซื้อมาถูกแต่ผมดูแล้วล่ะในราคาของมือหนึ่งมันก็สามพันกว่าบาท ของมือสองก็ซื้อได้อยู่สองพันเอามาซ่อมเอาพันกว่าบาทก็มี แค่นี้ก็ลดได้แล้วครับค่าไฟ ลดน้อยลดเยอะอยู่ที่แผงคราวนี้ แต่ถ้าเราจะ อยากลดอีก แล้วก็ซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับซื้อแผงเพิ่มอีก ก็มาเสียบเข้าปลั๊กไหนก็ได้ในบ้านเราอะนะ หรือจะปลั๊กเดียวกันอย่างผมนี่ก็ได้นี่นี่ปลั๊กเดียวกันเฉยเลยเห็นไหมครับนี่ ไม่มีปัญหา คุณก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีก อยากจะลด ง่ายไหมครับ งบประมาณหมื่นกว่าบาท นิดๆสามพันกว่าบาทแล้วก็ไปซื้อพวกสายอะไรพวกนี้มันน่ะใช่ไหม นิดหน่อยอีกเนี่ยกี่เม็ดแล้วก็เลือกเอาว่าเราจะเอามาใช้สักกี่เม็ด เราจะไปต่อกับปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ ดีดลูกคิดเอา ว่าจะใช้สักเท่าไหร่กี่เม็ดก็ไปซื้อมา แล้วก็หัวต่อมานะพวก เอ็ม ซี โฟร์ นะ หรือจะไม่ต่อหัวก็ได้นะครับถ้าเราคิดว่าเราจะต่อ แบบ ใช้งานนานๆตัดทิ้งไปเลย ต่อตรงไปเลยเอาสาย มามัดต่อตรงๆกันไปเลย นะครับไม่ไม่ต้องใช้หัวไอ้นี่ก็ได้นะหัวข้อต่อมันเนี่ยเนาะ เนี่ย แล้วก็ตัดเลยตัดจากแผงเนี่ยตัดแล้วก็ต่อตรงกันไปเลยนะครับง่ายดี ไม่มีปัญหาเรื่องข้อต่อหลวมมีคราบออกไซด์มีอะไรบ้างด้วย ต่อตรงเข้าไปเลย นะถ้าเขาเขาทำหัวอย่างนี้มาให้ก็เพื่อสะดวกในการที่เราจะไปต่อ นะ ถ้าเราต่อตรงเราก็ไม่ต้องซื้อหัว เอ็ม ซี โฟร์ มาตัดทิ้งเลย บวกใส่บวกลบใส่ลบขนานกันออกมา แล้วก็ลากมามาเข้าอินเวอร์เตอร์เลย จบ แค่นี้เอง นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะลดค่าไฟนะครับคือมีไฟอยู่แล้ว นะครับในในบ้านเรานะมีไฟอยู่แล้ว ก็อย่างนี้ง่ายถูกประหยัดใช้ได้จริง นะครับ ก็แนะนำแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับสำหรับที่จะ ไม่มีไฟเราก็ต้องใช้ off grid เนาะอันนั้นค่อยว่ากันอีกที นะ ว่าเราจะใช้ยังไงขนาดไหนยังไง นะครับ ต่อยังไง วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีนะครับผม